ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายาจะขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ป้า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 ย
แป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
มึงโยกยังไงไม่ให้กูมีอารมณ์เนี่ย เอาองค์หญิงมาใช้ดิเอานางข้าหลวงมาใช้ได้ยังไงล่ะ
เขาว่าหม่อมฉันน่ะ
ไม่ใช่ แล้วหญิงต้องทำแบบนี้เหรอ
ใช่ต้องทำแบบนี้เลยไหมคะ
ไม่ได้หรอกหญิง
ไม่ได้ไม่งั้นผู้ชายก็ไม่เข้าหาเราสิไหมคะต้องทำ
น่าเกลียดมากเลยที่หญิงมาทำอะไรแบบนี้บองบอง
นิดเดียวนะไหมคะ
no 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 หญิงทำแบบนี้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าหญิงเนี่ยเป็นเชื้อพระวงศ์นะ
อ่า ไปยังค่ะ
หญิงทำแบบนั้นไม่ได้
เอาใช้มาเดี๋ยวหม่อมฉันจะได้ไปบอกเขา
ใช้เลยไปเข้าหญิง
ให้ทำแบบเนี้ย
นิดนึง
อ่าได้
นิดเดียว
เอาอย่างนี้นิดเดียวนะ
นิดเดียว
กราบขอโทษนะคะคุณแม่
มองไปนานไม่เข้าสักที
คือหนูเป็นผู้หญิงจะทำอะไรมันก็มีงามนะคะเดี๋ยวมันจะเสียหายเนาะเอานิดเดียวนะคะแม่ถือว่าเป็นการแสดงเนาะกราบขอโทษค่ะ
ฮิ
นิดเดียวนะไปคะอย่าทำเยอะ
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ไปบอกที่เบตราชาองค์สุมายานะมาขอขึ้นเฝ้า ป้าบป้าบป้าบแน่แน่แน่ ป้าบป้าบป้าบแน่แน่แน่ ป้าบป้าบป้าบ
เอ่อองค์หญิง
ไปทำแบบนี้
หม่อมฉันอาจจะลุกไม่ขึ้นแล้ว
เอ้าเป็นอะไรบ้องเป็นอะไร
ตอนนี้แข็งไปหมดแล้ว
อะไร
ขาแข็งไงมันนั่งนาน
ไปให้ได้เรื่อง
ให้ไปบอกใช่ไหม บอกอย่างนี้ใช่ไหม
แบบนี้เลยว่าไง
โปรดก่อนองค์สุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ไปบอกที่เบตราชาโอสุมายานะมาขอขึ้นเฝ้า ป้าบป้าบป้าบไป